โรกูโรกูบิ หรือสาวคอยาว เป็นเรื่องเล่าของหญิงสาวที่ถูกคำสาปหรือต้องอาถรรพ์ที่ตอนกลางวันเป็นมนุษย์ปกติ แต่ตอนกลางคืนจะยืดคอยาวเพื่อดูดพลังชีวิตของเหยื่อที่เป็นมนุษย์โดยเฉพาะผู้ชาย การสูบพลังของเพศตรงข้ามทำให้กระชุ่มกระชวย และจะใช้ลิ้นเลียเพื่อดับตะเกียง มักทำไปไม่รู้ตัว เมื่อตื่นเช้ามาก็จะพบว่าตัวเองปวดคอ เป็นการถอดวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์ จึงยืดออกไปได้แต่หัว ซึ่งคล้ายๆกับบ้านเราก็คือ กระสือนั่นเอง ถ้าน้องๆไม่อยากเจอดี ให้พิมพ์คำว่า จะไม่กลับบ้านดึก เพียงแค่นี้น้องๆก็จะไม่เจอผีสาวคอย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ